เธอกลับมาพร้อมน้ำตา
ตอนเธอเอาใจฉันไป
ถ้าในวันนั้นฉันลา เธอ
ยังไม่จากฉันไป เพราะเรานั้นไม่ได้เจอกัน เอ้ย
มันคงจะดีถ้าเราไม่เจอกัน
แต่ภาพที่เห็นคือเธอไปเจอมันในวันหยุด
ฉันก็คงต้องคอยบอกมือลาในความสุข
เอ้ย เอ้ยกันเนียนแน่ you know me นะฉันแค่อยากจะมีรัก เอ้ย
น่าแปลกใจ
ที่เขาไม่เอาเธอแล้วเธอไม่ต้องเป็นห่วงเพราะฉันเองก็ไม่เอานะรู้ว่าเขาไม่เอาเธอแล้วเธอไม่ต้องเป็นห่วงเพราะฉันเองก็ไม่เอานะอลิสไม่ตอบแชทผมงอน เอ้ย เอ้ย ได้คืออยากฟังธันวากันมากใช่ไหมคือผมเปิดให้ก็ได้ แป๊บหนึ่ง น่าแปลกใจที่เขาไม่เอาเธอแล้ว เราเรื่องตอนไหนครับ คิดอยู่ ไอ้ก็เนียนแน่ you know me
เอ้ย ฮะ อ่ะ ขอโทษที่ไม่ได้อยู่ตอนมีปัญหา
ฉันนั้นมันไม่มีปัญญา เธอกับฉันอย่าเพิ่งจากกันเลยนะ ยังไม่ทันถึงเดือนธันวา
ขอโทษที่ไม่ได้อยู่ตอนมี ปัญหา
ฉันนั้นมันไม่มีปัญญา
เธอกับ
อุ้ย
ฉันอย่าเพิ่งจากกันเลยนะ
ยังไม่ทันถึงเดือน
ธันวา
อ๋อและใช่อ๋อเพราะว่าฉันไม่มีกำหนดการได้แต่หวังลมๆแรงๆว่าสักวันหนึ่งนะเธอจะกลับมาอ๋อแล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าเธอคงหมดทาง
ว่าฉันนั้นคิดตลอด
แต่ว่าเธอแค่คิดว่าเธอไม่กลับมา
อ๋อ
และขอให้เขานั้นทำเธอผิดใจ
ไม่ต้องห่วงฉันจะอยู่ตรงนี้บอกได้เลยว่าพร้อมและเธอยอมกลับมา
อ๋อ
และขอให้ฟ้านั้นทำเธอเปลี่ยนใจไม่ได้หวังแต่ก็พร้อมที่จะยอมรอเธอ ทุกวันจนฉันนั้นแก่ตาย
ไม่ได้อยู่ตอนมีปัญหา เอ้ย เพราะว่าฉันเองก็ไม่มีปัญญา เอ้ย ขอโทษที่ไม่ได้อยู่ตอนมีปัญหา เพราะว่าฉันเองก็ไม่มีปัญญา ไอ้ ขอโทษที่ไม่ได้อยู่ตอนมีปัญหา ฉันนั้นมันไม่มีปัญญา เธอกับฉันอย่าเพิ่งจากกันเลยนะ ยังไม่ทันถึงเดือนธันวา
ขอโทษที่
ไม่ได้อยู่ตอนมีปัญหา ฉันนั้นมันไม่มีปัญญา
เธอกับฉันอย่าเพิ่งจากกันเลย นะ
ฟังไม่ทันพี่อาร์มใช้อะไรถึงหน้าใสครับ
ฉันยอม
ใช้ฟิลเตอร์ครับ
ฉันต้องตายก็ฉันยอมฉันยอม
ต่อยดูไม่ดีก็ฉันยอมแล้วเธอจะรู้ไหมว่า
ฉันยอม
ต่อยโดนประณามจนฉันต้องตายก็ฉันยอมไม่พูดไม่มากให้รู้ว่าฉันยอม
ต่อยโดนประณามจนฉันต้องตายก็ฉันยอม
ฮะไอ้ กันเนียนแน่ you know me
ก็เนียนแน่ you know me
เรื่องนี้ผมจะเล่าก็คือ
ผมไปกดตังค์แล้วนะพี่ครับ
อะ
ไปกดตังค์
โอเค
แล้วเป็นค่ำ
ฝากซื้อโอชิด้วย
ได้
โอเค หน้าใสเพราะฟิลเตอร์ครับ ไม่มีฟิลเตอร์ผมอยู่ไม่รอด อยากได้เสื้อไม่เอาครับผมอลิสดองแชททุกคนผมมีอะไรจะอวดผมไปซื้อคอมใหม่มา โคตรเฟี้ยวดู เชี่ย คอม 29,000 กูอัพไป 45,000 คุ้มเลย อยากได้เสื้อแป๊บ รอส่งหมดก่อนนะครับตอนนี้ผมโอนเงินคืนบางคนไปที่เขาไม่เอาเสื้อนะครับน่าจะเหลือสัก 3-4 ตัว ก็ น่าจะมาประมูลกันในไลฟ์สดนี่แหละผมอยากประมูลดูสักครั้งอ่ะ แบบประมูลแล้วบิดตังกันอ่ะแล้วผมก็จะบิดไม่จ่ายไม่ส่ง <laughs> ก็เดี๋ยวมีแจกทำเหลือแจกไว้ตัวหนึ่ง แล้วก็ นั่นแหละน่าจะมา ประมูลกันในไลฟ์สด ประมูลสัก 3-4 ตัวถ้าเหลือนะแต่ตอนนี้ขอส่งให้หมดก่อนนะครับเหลือเยอะมาก ผมเพิ่งส่งไปประมาณ54ตัวได้มั้ง ผมที่ตัดวันนั้นเป็นทรงเดิมอย่างที่เคยเป็นก็บอกแล้ว เกิดมาทรงไหนมันก็ทรงนั้นแหละครับเราบังคับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ยีนปะหรือว่าอะไร กรรมพันธุ์งี้เหรอพ่อผมหยิกแม่ผมหยิกลูกเกิดผมหยิก ก็ไม่เข้าใจอ่ะ บางคนก็บอกไปอาบน้ำไปหวีผมไปสระผมผมสระให้ตายเนี่ย คนผมอยากโศกยังไงมันก็อยากโศกวันยังค่ำถ้ามันไม่หนีบอ่ะ สุริยามาแล้ว <laughs> พี่ทีมคือพี่ทีมจะถ่าย MV ไหม ก็คือเดี๋ยวผมจะ มาประมูลในไลฟ์สดนะครับถ้ามันเหลือก็ตอนนี้ขอดองเพลงก่อนแล้วก็จะทำ MV เดี๋ยวเพลงธันวามีพี่สุริยามาแจมด้วย พี่สุริยาก็นี่ครับ IG สุริยา.mqt แล้วก็เพลงเมื่อกี้ อะไรนะเขาไม่เอาเธอแล้วอะไรอย่างนี้แหละแล้วก็มีเพลงกับไอมอนกับไอซีนายสี่ละ แล้วก็มี กับไอมอนอีกเพลงหนึ่ง เป็น5เพลงตอนนี้แล้วก็รอทำ MV ตอนนี้ผมเอาตังค์ไปทำธุรกิจละ เสื้อตัวละเท่าไหร่ ไม่ได้ขายแล้วครับแล้วก็ไม่มีขายที่ไหนด้วยมีคนทักมาบอกว่ามีเฟซหนึ่งบอกว่ามีเสื้อผมขาย ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ผมเตือนแล้วนะว่าอย่าไปซื้อที่ไหนนะครับถ้าไม่ใช่ที่ผม ร้านก็กว่าจะส่งเสื้อให้ผมก็รอ5 เดือนก็คิดเอาเองเด้อ ขายเสื้อเลยครับถ้าผมขายเสื้อผมขายไปเรื่อยๆคนมันก็มีอยู่แค่300คนผมทำเสื้อมา3ลาย ลายละ300ตัวทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เบื่อ แค่นั้น ผมทำมาให้มันดูแรดีกว่ามันจะได้แบบมีคุณค่าต่อ คนที่ซื้อไปด้วยถ้าผมทำมาแบบจำเจคนที่ซื้อไปมันก็จะไม่มีความหมายต่อที่ซื้อไปดิเขาซื้อไปเพราะเขาอยากได้ แบบ ซื้อไป ผมงงว่ะผมจะอธิบายยังไงดีผมอยากให้มันดูแลให้มันดูแบบว่าน่าซื้อมีคุณค่าเวลาซื้อไปแล้วอะไรเงี้ย ไอมอนที่ไปบอกคือไม่ใช่ครับไม่ใช่ไดมอนด์เอ็มทีมอนซีมอนครับผม นิ้วมือพี่สวย ทุกคนผมจะอวดพอนี้ผมจะอวดให้หมดเลยดูที่ผมไปซื้อมา ไม่อยากจะโม้ โคตรเท่ แล้วก็ตัวนี้ เอาไว้ก็คือเสื้อเหี้ยอะไรไม่รู้แพงชิบหาย ลืมเล่าเรื่องพี่ผมไม่อยากจะเล่าอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเล่าก็ได้ ไลฟ์วันหน้าค่อยเล่าดีกว่า รีบเล่าเดี๋ยวคนมันก็มาฟังเสร็จปั๊บมันก็เลิกเบื่อไม่มาดูละ ไหนบอกจะพากูไปฟิลโอ้พี่ คือผมทักพี่ไปพี่ดองแชทผมพี่ นี่นะครับสูตรหน้าใสนะครับยัดนม วันละ1 แกลลอน มี Discord ไหมคะผมเคยทำ Discord แล้วมันไม่ work นะครับ คนมันก็เข้ามาแค่อยากคุยกับผมนั่นแหละมันเบื่อมันก็ไป แค่นั้นแหละ แล้วก็เดี๋ยวผมจะหาเซิร์ฟเกมเปิดให้ทุกคนเล่นกันเร็วๆนี้อีกอย่างที่ผมจะอวดก็คือกระเป๋า มันก็เป็นเงินทั้งหมดที่ทุกคนฟังเพลงผมแล้วผมก็ได้มันมา ผมก็ขอบคุณทุกคนมากที่คอยติดตามผม ตั้งแต่ ผมกี่ sub วะบางคนก็บอกว่าผมเดี๋ยวเล่าเรื่องนี้เลยแล้วกัน ผมไปทัวร์ที่พระราม2 ทัวร์เสร็จลงเวทีมีพี่แก่คนนึงโคตรแก่สักมาแล้วก็ใส่ทองเรียกผมพี่อาร์มพี่อาร์มโอ้โหแบบไอ้เหี้ยเขารุ่นพี่กับกูอีกอะเขาเรียกกูพี่อะแล้วก็ บอกว่า เชื่อไหมเนี่ยผมติดตามพี่ตั้งแต่พี่1,000 sub อะผมคิดในใจว่ามันก็พูดเหมือนกันทุกคนนั่นแหละ แล้วพอกลับบ้านมามันส่งรูปมาในแชท ส่งรูปคู่อะแล้วพอผมเลื่อนดูไปข้างบนมันแคปเพลงตั้งแต่ตอนผม1,000 sub แล้วผมลงอะ คิดดูดิโคตรใจอะ ที่เหลืออะไรมั่งอะ ติดตามมานานแล้วพี่พอมีดราม่าเม้นด่าไอ้อาร์มไม่อาบน้ำไอ้อาร์มนินทาคนนู้นคนนั้นคนนี้ ไอ้อาร์มบิดไอ้แปม คือรู้ยังรู้ได้ไงว่าผมบิด ไม่เอาไม่พูดเรื่องนี้ดีกว่าไปถามเจ้าตัวเองนะครับ มาอวดของต่อ นี่ โคตรเท่ใส่แล้วเหมือนผู้หญิงปะ โคตรเหมือนผู้หญิงแต่ผมก็อยากได้เพราะมันเท่ จักรินมาว่ะเดี๋ยวมี MV กับเพลงมานั้นด้วย รู้ว่าเราต้องจากกัน เดี๋ยวให้แจ็คมาถ่ายให้นะครับแจ็คก็คือตากล้องผมเอง ไม่รู้แหละใครอยู่กับผมตอนนี้ผมก็อยู่ถึงตอนหน้าแหละ แล้วก็อีก200,000 sub ก็ล้านแล้ว ผมต้องไปต่อผมรู้แค่นั้นแหละผมต้องมีคนดูเฟซไอ้ทุยดูไลฟ์ดูนู้นดูนั่นดูนี่ หลักพันให้ได้ผมต้องมีคนใช้รูปหลักพันคือผมต้องมีทุกอย่าง ด้วยความพยายามของผม ผมไม่ยอมหรอก พี่อาร์มอาบน้ำยังขอโทษที่ถามนะทีหลังถ้าเป็นมารยาทนะครับทักมาถามดีกว่านะครับผมก็ตอบให้นะครับว่าผมไม่อาบขี้เกียจ หยอก มารยาทนะครับทักมาถามมาก็ได้พี่อาร์มอาบน้ำยังคิดว่าถ้ามาลุมเม้นกันว่าไออาร์มอาบน้ำยังไออาร์มอาบน้ำยัง คิดว่าไงอ่ะ มาดูเท่มากไหม แล้วก็คนที่เพิ่งมาติดตาม IG ก็ขอบคุณนะครับผมกระเป๋าทรงเอป่ะพี่ใช่ มึงคิดดูเดินไปส่งยาได้เลยเนี่ยแบบ ยาวแล้วยังมานั่งอวดกระเป๋าเหมือนคนเฮอ ป่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงโชว์อีกรอบนึง คนฟังเพลงกูทุกที่ก็นี่มันเป็นยุคพี่ ตอนนี้ก็มีแต่ first class พวกมึงก็ลุกดิ ยองมา the fucking rookie ไอ้นายให้กูเป็นลูกพี่ PWOD มา fucker ฉันเพียงต้องการแค่ช่วงเวลาที่ดี ก้าวไปข้างหน้าเสื้อยังไม่หมดนะครับผมโอนตังคืนบางคนไป 4-5 คนแล้วมั้ง จำไม่ได้แต่โอนไปหลายคนอยู่แหละ
ใครจะอยากได้คนไม่อาบน้ำเป็นแฟนนะพี่ ไม่มีหรอก
เอ้ย รอบสุดท้ายผมจะไปแล้วทุกคน ผมต้องไปแต่งเพลงต่อ
เอ้ยเธอกลับมาพร้อมน้ำตา ตอนเธอเอาใจฉันไป ถ้าในวันนั้นฉันลา เธอคงไม่จากฉันไป เพราะเรานั้นไม่ได้เจอกัน
เอ้ย
มันคงจะ
คงแค่ดีถ้าเราไม่เจอกัน
แต่ภาพ
แต่ภาพที่เห็นคือเธอไปเจอมันในวันหยุด
ฉันก็คงต้องคอยโบกมือลาในความสุข
เอ้ย เอ้ย ไอ้ควาย อยากมาเชียงรายอีกไหมอยากดิครับเชียงรายโคตรสุด
น่าแปลกใจ
ที่เขาไม่เอาเธอแล้ว
เธอไม่ต้องเป็นห่วง
ฉันไม่ต้องไม่เอานะรู้ว่าเขาไม่เอาเธอแล้วเธอไม่ต้องเป็นห่วงเพราะฉันเองก็ไม่เอานะ อยากไปดูคอนเสิร์ตสักครั้งเดี๋ยววันที่29มีที่ตากนะครับแล้วก็รอดูว่าจะได้ขึ้นที่ซิทดาวฟิวเจอร์ไหม ขอบคุณทุกคนที่ตามมาจาก YouTube นะครับนี่แหละถ้าไม่ได้ตามมา ไม่รู้หรอกว่าผมเป็นไงในตอนนี้นี่ เมื่อไหร่จะ feat เพลงกับต๊อดผมไม่ไป feat กับใครแล้วครับอยู่แค่คนที่ผมรู้คิดว่าผมดีกับเขาเขาดีกับผมก็พอ ใครจะไปดูต๊อดแป๊บบีดบงบีดแบนอะไรก็ไปดูนะครับ คนที่ไม่รู้ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวไม่มีดราม่าอีกไม่เอาไม่เอาไม่เอา แรปยังไงให้ตรงคีย์ฮะผมไม่ได้แรปนะครับแบบผมเขาเรียกว่าร้อง อู้กำเมืองได้ก่ออู้ได้บางคำ พยายามอยู่จังหวัดอะไรตอนนี้อยู่รังสิตนะครับ โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับ สาวๆคนไหนเหงาคอมาได้นะครับ